ตอบคำถามลูกค้าค่ะ ลูกค้าถามเข้ามาว่ารักษาฝ้าตั้งนาน แต่ทำไมมันจางยากมากๆเลย แล้วดูแทบไม่จางแถมยังเข้มขึ้นด้วย เพราะปัจจัยเหล่านี้ส่งผลค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือปัจจัยเรื่องสาเหตุที่เป็นฝ้า และชนิดของฝ้าที่เป็น ก็คือฝ้าเนี่ยมันก็มีทั้งชนิดฝ้าตื้น ฝ้าลึก แล้วก็ฝ้าผสมคำว่าฝ้าตื้นนะคะ ก็คือเป็นแค่ผิวๆเนี่ยรักษาง่าย ดูแลง่าย จางลงง่าย แต่ถ้าคุณเป็นฝ้าลึกแน่นอนรักษายากกว่าค่ะ แต่บางคนก็คือเป็นผสมกันเลยนะคะ ในผิวหน้าเดียวกันนี่แหละค่ะ บางส่วนก็เป็นลึก บางส่วนก็เป็นตื้น 2 ค่ะ เรื่องของปัจจัยกระตุ้น ถ้าเกิดยังโดนอยู่เป็นประจำยังโดนแดดอยู่ ฮอร์โมนก็มีเรื่องของวัยทองมาเกี่ยวข้องด้วย เลือดลมไม่ปกติเดินไม่ดี ความเครียดก็มีสุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะคะ หรือมีการใช้พวกครีมแรงสารแรงกัดลอกหน้าขาวไวใสเร็วต่างๆ ใช้มาจนหน้าพังแบบนี้ส่งผลแน่นอน เพราะปัจจัยเหล่านี้ถ้ายังใช้อยู่ถ้ายังทำอยู่ก็ส่งผลกับฝ้าค่ะ 3 นะคะก็คือเรื่องของการรักษาดูแลที่ผ่านมาไม่เหมาะสมผิดวิธี เช่นไปใช้ครีมที่มีสารไปกัดลอกฝ้า ใช้วิธีเคมีต่างๆ น้ำยาต่างๆ นึกว่าจะลอกฝ้าให้รวดเร็ว แต่เป็นการซ้ำเติมให้ฝ้ามันยิ่งเข้มขึ้น ผิวเรายิ่งบาง ผิวพังไวนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไม่มีความสม่ำเสมอในการดูแล อย่างฝ้าบางคนดูแลจางดีแล้ว แต่ ประมาทชะล่าใจออกไปลุยแดดเต็มที่ไม่ทาครีมกันแดด ไม่ดูแลสุขภาพร่างกายด้วย ดื่มน้ำก็น้อยปล่อยให้ผิวแห้ง แบบนี้ก็ทำให้ผิวเรากลับเป็นฝ้าได้ แล้วก็ผิวโทรมได้ เพราะฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้ เมื่อเราดูแลถูกวิธีมาค่ะ ถ้าใครผิดวิธีไม่เป็นไรเริ่มใหม่นะคะ แนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY เกดเองก็ใช้ตัวนี้เลย เด็ดมากๆ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้นกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น ลดอาการระคายเคืองอาการแพ้สารด้วย โดยใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดดตัวนี้จบเลยกันแดดบีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้และเข้าได้ทุกสีผิว รีบเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรด้วยกับชุดดูแลฝ้า KETHY 3 ชิ้น ก็มีเซรั่มลดฝ้าบีบีกันแดดและสบู่ รับฟรีทันทีน้ำเต้ามงคลแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ สวยๆ จากมาเก๊ามีจำนวนจำกัด รีบเลยนะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อก็รับฟรีๆไปเลยค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ